เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ดำรงตนในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต เมืองหนังโนรา อู่นาข้าว พราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุ น้ำพุร้อน มรดกแห่งขุนเขา ภูมิลำเนาปู่ย่า ทัศนาอุทยาน ชลประทานน้ำใส รุ่งเรืองไกลเกษตรกรรม ชุดตำรวจชุมชนสัมพันธ์ยึดถือปฏิบัติตามพันธกิจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางสร้างเครือข่ายชุมชนและองค์การทุกภาคส่วนให้มีส่วนร่วม ในการแก้ไขปัญหาของสังคม โดยสถานีตำรวจภูธรศรีบรรพต บังคับใช้กฎหมายโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางอย่างมืออาชีพ เพื่อให้การดำเนินงานชุดตำรวจชุมชนสัมพันธ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้จัดทำแผนปฏิบัติการตำรวจชุมชนสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชน สถานีตำรวจภูธรศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงประจำปีงบประมาณ 2558 ดังนี้ กลยุทธ์ การกำหนดพื้นที่เป้าหมาย กำหนดหมู่บ้านชุมชน คัดเลือกชุมชนเป้าหมายเพื่อเข้าปฏิบัติงานอย่างน้อย 5 หมู่บ้านชุมชน โดยเป็นหมู่บ้านที่ดำเนินการใหม่จำนวน 3 หมู่บ้านชุมชน และพิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านที่เคยเข้าดำเนินการแล้วมาดำเนินการซ้ำอีกจำนวน 2 หมู่บ้านชุมชน การคัดเลือกชุมชนเป้าหมายเป็น 2 ลักษณะ คือชุมชนใกล้ตัวชุมชนที่ไกลออกไป และทำการวิเคราะห์จัดลำดับความสำคัญประกอบความต้องการรวมถึงความพร้อมของประชาชนในชุมชนนั้น โดยเรียงลำดับความสำคัญดังนี้ อันดับ 1 มีปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด อันดับ 2 มีปัญหาอาชญากรรมในระดับสูง อันดับ 3 มีปัญหาความขัดแย้งสูง เข้าดำเนินการในพื้นที่เป้าหมายจำนวน 5 หมู่บ้านชุมชน ประกอบด้วยหมู่ที่ 1 บ้านสำนักปราง หมู่ที่ 2 บ้านสะพานยาง หมู่ที่ 5 บ้านโละแรด หมู่ที่ 7 บ้านโพรงงูและหมู่ที่ 8 บ้านไทรทองตำบลเขาย่าอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุง มีส่วนบังคับบัญชาดังนี้ พันตำรวจเอกรุ่งโรจน์อุสมาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีบรรพต พันตำรวจโทพิเนศเพชรศาสตร์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรศรีบรรพต พันตำรวจโทดุลยนิตชูเชื้อ สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรศรีบรรพต มีชุดตำรวจชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ดังนี้ ร้อยตำรวจโทใจสิงห์ดำรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรศรีบรรพต เป็นหัวหน้าชุดผู้ประสานงานโครงการตำรวจชุมชน ร้อยตำรวจโทสำเนาสุขสวัสดิ์ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรศรีบรรพตเป็นรองหัวหน้าชุด ดาบตำรวจบุญปลูกพดุงธรรม ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรศรีบรรพตประจำชุดปฏิบัติหน้าที่ตำรวจชุมชน ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรศรีบรรพต ดาบตำรวจณรงค์เรืองฤทธิ์ ผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจภูธรศรีบรรพต ประจำชุดครูแด ดาบตำรวจเสถียรทองสีดำผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรศรีบรรพตเป็นฝ่ายอำนวยการประจำชุด สรุปผลการปฏิบัติตามโครงการกิจกรรมชุดตำรวจชุมชนสัมพันธ์ห่วงระยะแต่ 1 ตุลาคม 2557 ถึง 31 กรกฎาคม 2558 ดังนี้ สถานีตำรวจภูธรศรีบรรพต แต่งตั้งอาสาสมัครตำรวจชุมชนเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงาน 3 ตำบล ประกอบด้วยตำบลเขาย่า 10 หมู่บ้าน 56 นาย ตำบลเขาปู 11 หมู่บ้าน 49 นาย ตำบลตะแพน 9 หมู่บ้าน 42 นาย แต่งตั้งอาสาสมัครตำรวจชุมชนเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานข้าราชการตำรวจ ทำหน้าที่ที่ปรึกษาและผู้ประสานงานจำนวน 114 นาย ประกอบด้วยตำบลเขาย่า 10 หมู่บ้าน 43 นาย ตำบลเขาปู 11 หมู่บ้าน 38 นาย ตำบลตะแพน 9 หมู่บ้าน 33 นาย การดำเนินงานตามโครงการ จัดการประชุมอาสาสมัครตำรวจชุมชนเพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่อง ร่วมปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่รับผิดชอบ ร่วมโครงการรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่และเทศกาลสงกรานต์ ร่วมรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกด้านการจราจร งานประจำปีของดีศรีบรรพต ร่วมรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในพื้นที่รับผิดชอบ เช่น ร้านทอง สถาบันการเงิน กองทุนหมู่บ้าน จุดรับซื้อน้ำยาง ตลาดเปิดท้าย สถานศึกษา และงานประเพณีต่างๆ ร่วมรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกด้านการจราจร กับส่วนราชการ สถานศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลเขาย่า ตำบลเขาปู ตำบลตะแพน และงานกาชาดประจำปีของดีเมืองลุง ร่วมโครงการผู้ว่าเยี่ยมบ้านยามเย็นได้บุญได้ใจ ณ ศาลาหมู่บ้าน บ้านในวัง หมู่ที่ 9 ตำบลเขาปู่ อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง ร่วมรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกด้านการจราจร การจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬา สถานศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลเขาปู่ เขาย่า ตะแพน ร่วมพัฒนาปรับปรุงที่ทำการตำรวจชุมชนตำบลเขาย่า เช่นการทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อระดมทุนก่อสร้างที่ทำการตำรวจชุมชน ชุดชุมชนสัมพันธ์ อาสาสมัครตำรวจชุมชน พบปะเยี่ยมเยียน ผู้นำชุมชน ประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อรับทราบปัญหาและความต้องการของพี่น้องประชาชน เช่น ปัญหาสำคัญของชุมชนที่ต้องการให้ตำรวจดำเนินการ ปัญหาที่ดินทำกินของประชาชน ปัญหาที่ดินทำกินที่มีปัญหากับอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า ปัญหาเรื่องหนี้สิน ปัญหาการมั่วสุมต้มน้ำพืชกระท่อมของวัยรุ่นในพื้นที่ ผลการดำเนินงานตามโครงการตำรวจชุมชน เมื่อ 20 กุมภาพันธ์ 2558 ได้จัดอบรมโครงการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนในสถานศึกษา เพื่อเป็นเครือข่าย ช่วยการป้องกันเฝ้าระวังปัญหาการค้ามนุษย์ ณ หอประชุมโรงเรียนศรีบรรพตพิทยาคม หมู่ที่ 9 ตำบลเขาย่า อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง จำนวน 230 คน รับสนับสนุนงบประมาณโดยกองทุนเพื่อการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โครงการการใช้การศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในสถานศึกษาครูแด เป็นโครงการที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้หลักการป้องกันนำหน้าการปราบปราม มุ่งเน้น กลุ่มผู้มีโอกาสเข้าไปใช้ยาเสพติด ประกอบด้วยโรงเรียนบ้านเขาปู่ 35 คน โรงเรียนไสประดู่ 21 คน โรงเรียนอนุบาลศรีบรรพต 28 คน และโรงเรียนบ้านสวนโหนด 25 คน หลักการสำคัญของครูแด คือการให้ข้อมูลและทักษะที่จำเป็นแก่นักเรียนเพื่อให้สามารถใช้ชีวิต ได้โดยไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หรือการใช้ความรุนแรง สร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างตำรวจเด็กนักเรียนครูผู้ปกครองและสมาชิกในชุมชน จัดตั้งชมรมสมาชิกอาสาสมัครตำรวจชุมชนเพื่อส่งเสริมให้อาสาสมัครตำรวจชุมชนได้ร่วมในกิจกรรมของตำรวจ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและรักษาความปลอดภัยของประชาชน เพื่อใช้กิจกรรมของชมรมไปช่วยเหลือสมาชิกคู่สมรส บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะ พ่อแม่ที่เสียชีวิต เพื่อเสริมสร้างความรัก สามัคคีอันดีระหว่างสมาชิก เพื่อให้สมาชิกทุกคนได้มีจิตอาสาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จัดตั้งชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพเขาย่า เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายโดยใช้จักรยานในทุกกิจกรรม เพื่อส่งเสริมสุขภาพป้องกันลดโรค การคมนาคม การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์การกีฬาและส่งเสริมสุขภาพจิตสันทนาการอื่นๆเป็นต้น ส่งเสริมการแก้ไขปัญหาจราจร ด้วยการใช้จักรยานเป็นองค์กรประสานงานระหว่างผู้ใช้จักรยาน อนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์และสังคม และส่งเสริมให้เยาวชนรักการออกกำลังกายและห่างไกลยาเสพติด ผลการปฏิบัติงานที่ประสบความสำเร็จ รางวัลและความภาคภูมิใจ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ตามโครงการประกวดชุดปฏิบัติการตำรวจชุมชนสัมพันธ์ดีเด่นของตำรวจภูธรภาค 9 ประจำปี 2558 ชุดปฏิบัติการตำรวจชุมชนสัมพันธ์ดีเด่นอันดับหนึ่ง ของตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงประจำปี 2558 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งตามโครงการประกวดชุดปฏิบัติการตำรวจชุมชนสัมพันธ์ดีเด่นของตำรวจภูธรภาค 9 ประจำปี 2557 ชุดปฏิบัติการตำรวจชุมชนสัมพันธ์ดีเด่นอันดับหนึ่ง ของตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงประจำปี 2557 และรางวัลประกาศเกียรติคุณ ด้านการป้องกันยาเสพติดดีเด่นประจำปี 2557 จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรา จะเป็นตำรวจมืออาชีพ เพื่อความผาสุกของประชาชน ขอขอบคุณ สวัสดี